การที่พรรคก้าวไกลไม่ใช่เป็นคนหน้าอย่างหลังอย่าง ปากบอกแบบนี้แต่กักกักไม่รู้จะให้อิงอิงยังไงนะคะ อิงอิงอะไรอย่างนี้นะคะ เอ๊ะ จะไปร่วมกับพรรคลุงป้อม แล้วจะไปร่วมกับพรรคลุงตู่ พรรคก้าวไกลไม่ทำอย่างนั้น และขอให้สัญญา ไว้ตรงนี้ว่าพรรคก้าวไกลจะไม่เล่นการเมืองแบบตบจูบค่ะ ไม่ใช่ไหมคะ อ่าพอรับหลังไปกินกาแฟตบตบแล้วตบทำทำเป็นตบกันนะต่อหน้าสื่อมวลชน พอรับหลังก็ไปเพราะว่าจนถึงวันนี้บางพรรคการเมืองยังไม่สามารถให้ความเชื่อใจมั่นใจว่าจะไม่ผสมพันธุ์กับเฮี้ยค่ะ มีพรรคก้าวไกลคนเดียวพรรคเดียวเท่านั้น ที่ยืนหยัดยืนยันว่าเราไม่สามารถจะไปผสมพันธุ์กับสัตว์ เลื้อยคลานแบบนั้นได้ค่ะ พี่น้องคะ และไม่ใช่เราจะปล่อยให้คนวัฒนธรรมทำผิด แล้วลอยนวลพ้นผิด เรายังจะเซ็น ไอ ซี ซี ทันทีที่เรามีอำนาจค่ะ ฝากบอกพี่น้องเสื้อแดงที่นั่งอยู่ที่นี้และทางบ้านด้วย ดิฉันยืนยันว่าพรรคก้าวไกลที่บรรจุเรื่องการจะไปลงนามในสัตยาบันศาลอาญาโลกหรือ ไอ ซี ซี พรรคก้าวไกลทำแน่ ทำทันที ทำภายใน ห้าสิบ วันแรกที่ได้มีอำนาจอยู่ในมือค่ะ เราจะเอาฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชน เก้าสิบเก้า ศพในเหตุการณ์คนเสื้อแดงราชประสงค์ในปี ห้าสาม มาลงโทษค่ะ มันลอยนวลมานานแล้ว และเมื่อ สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล มีรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อ สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ไม่ยอมไม่กล้าเซ็น ทั้งทั้งที่อัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศทำเรื่องเสร็จแล้วผ่านอัยการแล้ว ขอเพียงรัฐมนตรีต่างประเทศเซ็นชื่อแกรกเดียว แต่ไม่กล้าพอ เพราะฉะนั้นวิญญาณของพี่น้องคนเสื้อแดงจึงยังไม่ได้รับความยุติธรรมมาถึงวันนี้ สิบสาม ปีแล้วค่ะ และอีกเพียง เจ็ด ปีเท่านั้นคดีก็จะหมดอายุความ วันสุดท้ายก่อนที่จะปิดสมัยประชุมเมื่อเดือนที่แล้ว อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นายแพทย์เหวงโตจิราการมาที่สภามายื่นหนังสือกับดิฉันที่รัฐสภา และยื่นหนังสือกับฝ่ายค้านทุกพรรคมีทุกพรรคลงมารับหนังสือ อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์และญาติผู้เสียชีวิตเอารูปมานะคะ แล้วก็บอกว่าทวงคืนความยุติธรรมให้กับเหตุการณ์สลายคนเสื้อแดง จนมีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเก้า ศพ มีพรรคใหญ่ฝ่ายค้านพรรคหนึ่งค่ะพี่น้อง ทำให้ดิฉันแทบน้ำตาจะร่วงค่ะพี่น้อง เมื่อได้รับยื่นหนังสือ หัวหน้าพรรคใหญ่คนนั้น ตอบอาจารย์ธิดาเรื่องการลงนามใน ไอ ซี ซี ดิฉันขอเท้าความสำหรับคนไม่ทราบ ไอ ซี ซี คืออะไร ไอ ซี ซี คือศาลอาญาของโลก เมื่อกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศถึงทางตันไปต่อไม่ได้ ไม่ได้รับความเป็นธรรม เราสามารถจะให้ศาลอาญาโลกเข้ามาตัดสินลงโทษได้ อันนี้คือเราต้องลงนามใน ไอ ซี ซี ก่อน แต่หัวหน้าพรรคการเมืองคนที่ลงมารับหนังสือพร้อมกับดิฉัน รับจากอาจารย์ธิดาทวงคืนการเซ็น ไอ ซี ซี เขาตอบว่าอย่างไรทราบไหมคะ เขาเป็นพรรคที่คนเสื้อแดงยอมพลีชีวิต ยอมถวายหัวเพื่อปกป้อง แต่สิ่งที่พี่น้องเสื้อแดงได้รับจากพรรคการเมืองใหญ่นั้น หลังจากรับหนังสือเขาบอกว่า จะนำเรื่องนี้ไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง ดิฉันรับหนังสือเป็นคนที่สองเป็นพรรคที่สองเมื่อได้รับหนังสือข้อเรียกร้องทั้งหมด มันตรงกับที่พรรคก้าวไกลออกนโยบายไปแล้ว ดิฉันรับปากอย่างจริงใจกับอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ว่าข้อเรียกร้องทั้งแปดข้อมี หนึ่ง ให้ลงนามใน ไอ ซี ซี สอง ให้แก้กฎหมายความมั่นคงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก พรบคอม และกฎหมายความจะต้องได้รับการแก้ไขไม่ให้มาใช้กลั่นแกล้งทางการเมือง ซึ่งพรรคก้าวไกลเขียนเป็นนโยบายแล้ว เราไม่สามารถจะพูดว่าขอนำกลับไปพิจารณาอีกครั้งได้ เพราะเราทำแล้วค่ะพี่น้อง เราจะแก้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม มีบางพรรคบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้มีกฎหมายไม่ได้มีปัญหาในตัวบทแต่มีปัญหาแค่การบังคับใช้เท่านั้นไม่จริงค่ะพี่น้อง มันเป็นกฎหมายอาญาที่มีโทษขั้นต่ำสามปีโทษสูงสุดสิบห้าปีพรรคก้าวไกลแก้ไขให้มีโทษต่ำสุดศูนย์ปีโทษสูงสุดหนึ่งปีและสำหรับการหมิ่นประมาทพระราชาให้มีโทษจำคุกตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งปีการหมิ่นประมาทพระราชินีองค์รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนให้มีโทษตั้งแต่ศูนย์ปีถึงหกเดือนเพราะฉะนั้นในกรณีล้อเลียนหรือกรณีที่ไม่เข้าองค์ประกอบผู้พิพากษาสามารถใช้ดุลพินิจสั่งไม่ลงโทษเลยก็ได้ เพราะการมีโทษขั้นต่ำสามปีไม่ว่าจะอะไรเล็กๆน้อยๆก็ต้องลงโทษสามปีไว้ก่อนถูกไหมคะ สิ่งสำคัญกว่านั้นพรรคก้าวไกลแก้ไขกฎหมายที่ปัจจุบันมาตราหนึ่งหนึ่งสองใครจะไปฟ้องร้องกลั่นแกล้งใครก็ได้ เปลี่ยนเป็นให้สำนักพระราชวังหรือตัวแทนเป็นผู้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษด้วยตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คือมีข้อยกเว้นโทษและมีข้อยกเว้นความผิด เหมือนกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ก็มีโทษมีการยกเว้นโทษยกเว้นความผิดคืออะไรคะ ถ้าเป็นการหมิ่นประมาทติชมโดยสุจริตเพื่อประโยชน์สาธารณะจะได้รับยกเว้นโทษและยกเว้นความผิดค่ะ อันนั้นคือในกฎหมายหมิ่นประมาทธรรมดาที่มีข้อยกเว้นโทษข้อยกเว้นความผิดเพราะฉะนั้นมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เป็นมาตราเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทดูถูกหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายสมพระ พระมหากษัตริย์ก็จะต้องมีบทยกโทษความผิดสำหรับการติชมโดยสุจริตเพื่อประโยชน์ของสาธารณะด้วยค่ะพี่น้อง อีกไม่เกินหกสิบวัน อำนาจสูงสุดก็จะกลับมาอยู่ที่ปลายปากกาของพี่น้องประชาชนดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรรคก้าวไกลจะได้รับความเมตตาจากพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเลือกผู้สมัครพรรคก้าวไกลทั่วประเทศใครไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เลือกที่นั่นนะคะและแล้วก็เพื่อที่จะให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์คนที่มีความคุณคุณสมบัติคุณสมบัติเหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่สุดได้ก้าวขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยอย่างสง่างามค่ะพี่น้อง สิ่งสุดท้ายที่ดิฉันจะพูดในวันนี้ ประโยคสุดท้ายที่ดิฉันจะพูดกับพี่น้องประชาชนในวันนี้ดิฉันขอให้พี่น้องร่วมแสดงพลังการไปเลือกตั้งในเดือนพฤษภาที่จะมาถึงเลือกให้เด็ดขาดเลือกครั้งนี้คือการเลือกเพื่อชัยชนะของประชาชนขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอมรัตน์โชคประมิตรกุลจากพรรคก้าวไกล